โอเคผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Apex Legends Mobile นะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมารีวิวตัวละครนะครับ ซึ่งตัวที่เราจะรีวิววันนี้ก็คือ ตัวนี้นะครับ นี่นินจาสาวนะครับ ผู้มาพร้อมกับความเร็วแสงนะครับเป็นไง โอเคสำหรับ skill นางนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ มา อะแฮมทุกคนครับ ก่อนที่จะเริ่มรับชมความสนุก ฝากกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ รบกวนด้วยครับ เริ่มที่ skill ติดตัวนะครับ คือเมื่อเวลามีคนยิงมาที่เรานะครับ หรือว่ากำลังเล็งมาที่เรา จะขึ้นแจ้งเตือนรูปหัวกะโหลกนะครับ นะเห็นปะตรงกลางหน้าจอเลย ดูจังหวะนะครับ
Firing.
เวลามีคนจะยิงมาที่เราหรือว่าเล็งมาที่เราจะขึ้นแจ้งเตือนนะครับ
Down.
ดูจังหวะนี้ เนี่ยเห็นปะว่าเขายิงมาแล้ว เนี่ยคือเราแบบสมมุติมีมือ snipe อย่างเงี้ยใช่ปะจะแบบยิงเราอย่างเงี้ยเรา สามารถหลบได้นะครับ
Need to recharge my shields.
The Flash ก็ได้นะ เอาง่ายๆดี skill ที่1 นะครับ คือการเข้าไปในอีกมิติหนึ่งนะครับ
Going to phase.
และยังวิ่งด้วยความเร็วอีกด้วยนะครับ และยังทำให้ ศัตรูนะครับ ไม่สามารถยิงเราได้นะครับ เพราะว่าเราวิ่งเร็วนะครับ แล้ว ก็
Getting shot at, opening contact.
ไม่เปิดเผยตัวตนนะครับ แต่ว่าศัตรูจะเห็นเป็นออร่าสีฟ้าแทนนะครับ เราสามารถใช้จุกศัตรูได้หรือว่าใช้หนีก็ได้นะครับ
Phasing.
ใช้บวกก็ได้นะครับ ปืนที่แนะนำสำหรับตัวนี้คือสายระยะประชิดนะครับ เพราะว่า skill 1เราแบบเข้าประชิดตัวศัตรูได้ไวมากนะครับสำหรับ
Contact.
skill ที่2นะครับ คือการวางประตูมิตินะครับ จากจุดหนึ่งไปอีกจุด หนึ่งนะครับ
Placing a portal.
มีแค่นี้แหละครับ ulti ตัวเนี้ยแต่ว่าเราก็สามารถใช้
Portal placed.
จุกศัตรูได้ใช้อะไรล่ะวิ่งเปิด map ให้เพื่อนได้อะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่ามีข้อเสียนะ คือ
Firing. Contact.
ศัตรูก็สามารถเข้า ประตูมิติเราได้นะ
I have a feeling someone's watching us.
ครับ ดูดีนะครับ จังหวะเข้าประตูเผื่อมีคนเข้ามาตามนะ
Opening fire. Getting shot at.
<laughs> จริงๆในจังหวะนี้ผมน่าจะได้ค่าอยู่นะครับ เยอะอยู่แต่ว่าแบบยิงไม่โดนเลยนะครับ
Reloading.
ปืนผมเล่น ปืนนี้ไม่เป็นนะ
They spotted me. I'm taking shots.
เล่นกากเองด้วยแหละเนี่ย
Phasing.
ตัวแบบจุกโหดเลยนะครับ โหดสัตว์เลยตัวเนี้ย ไปลองเล่นกันได้นะครับ โอเคครับผมก็หลังจากที่เราเรียนรู้ skill เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ได้เวลาที่เราจะได้ลงมือปฏิบัติแล้วนะครับ โอเค เรามาหาห้องกันเลยดีกว่านะครับ ไปเลย มาตอนนี้เราได้ห้องเป็นที่เรียบร้อยอุ้ยเลือกตัวก่อนคนแรกด้วย มีหรือจะไม่พลาดนี่
Trust me,
นินจา
I know what I'm doing.
สาว ผู้มาพร้อม
Now you see me, now you don't. Now you see me, boom, you're dead.
ความเร็วแสงนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมรีวิวตัวนี้นะรีวิวตัวนี้โคตร โหดเหมือนกันนะครับผม ไอตัวที่เราเล่นนินจา เขาเรียกนินจาความเร็วใช่ป่ะไอตัวเมื่อกี้
Strong work, heaven.
นินจาแยกร่างนะ <laughs> ไอคลิปนี้ก็จะได้เห็นอยู่นะครับ skill ของตัวนั้น แล้วตอนนี้มาดู scoreboard กันบ้างครับ ว่าใครนะครับจะเป็น เหยื่อให้เราสังหารนะครับ นี่ scoreboard ไอ้นี่ของเรานะของเราอย่าเพิ่ง
This is your champion.
ไอ้สามตัวเนี้ย คือ วันเนี้ยผมเตรียมพร้อมมาแล้ว ผมต้องเป็นแชมป์จริง ว่าผมมีความรู้สึกนะ ความรู้สึกมันมามันเกมเนี้ย เฮ้ยตรงนี้มีวงอ่ะ วงอะไรไม่รู้ โดดเลยเพื่อนไปแล้วอ้าวผมโดดนี่หว่าไป มีไอ้สามตัวนี้สีเหลืองๆอ่ะข้างบนข้างหน้าเราอ่ะ โอ้โหมันคิดได้ไงมันลงที่เดียวกับเรา มันรู้ไหมว่ามันลงกับใครเนี่ยเดี๋ยวมันเจอเรา หาปืนก่อนหาปืนก่อนหาปืนก่อนเอ้าตกลงตกเดี๋ยว เอาปืนก่อนเอาปืนก่อนเอาปืนก่อน มาได้ปืนละ อยู่ไหนไอ้สามตัวนั้นน่ะ อย่าให้ เจอหน้านะอย่าให้เจอ
Variable zoom optics here.
ฟาร์มก่อนนะฟาร์มก่อน มันอยู่ข้างนอกเมื่อกี้มันโดดลงข้างนอก
Shield battery here.
โอ้ได้ปืนโอ้ปืนพร้อมแบบ พร้อมจัดเลยนะครับสองปืนเนี้ย
Scanning the area.
เฮ้ยผมเหมือนผม ได้ยินเสียงวิ่งอยู่ซ้ายๆมือนี่แหละ
Hemlock here.
Round one. Beginning ring countdown.
แล้วเพื่อนเราไม่เอาวะ ผมอยากบวกอยู่นะ
Evo shield here.
เฮ้ยได้ยินเสียงปืนเฮ้ยนี่ไงเฮ้ย
Reloading.
น่าเจอเกาะด้วยเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง ได้ทั้งเกาะได้ทั้งหัว
Got a hop up here.
ใส่ทั้งเสื้อใส่ทั้งหมวกกันน็อก พร้อมจังหวะเนี้ย
Sniper stock here.
ปืนพร้อมชุดพร้อม บวกเลยเพื่อนมาแล้วเราใส่ก่อนแล้วเนี่ย มันอยู่ทางนี้มันอยู่ทางนี้ มันอยู่ทางนี้เพื่อนโน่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 น เจอแล้วเจอแล้ว เออไปดิแตกไป หนึ่ง
Variable zoom optics here.
มีอีกมีอีกมีขวาขวาขวาเอ้ยข้างหลัง ได้ยิน เสียงผมได้ยินเสียง
Variable zoom optics here.
อยู่ไหนผมได้ยินเสียง
Marking our surroundings.
ไปแล้วโอ้โหได้ยินเสียงเมื่อกี้ โอ้วิ่งไปโดนแล้วโคตรไกลเลย อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
Going to phase.
ตามดีกว่าเอ้ยไม่ตามหัว ไปหาเพื่อนดีกว่าไปบวกข้างหน้าดีกว่าไป
Sending out my decoy.
Reloading.
บวกข้างหน้าดีกว่านะครับ เมื่อกี้ตีเยอะอยู่เขาบวกกันนะ
Reloading.
มาแล้วเพื่อน มาแล้วเพื่อนอย่าเพิ่งแตกเพื่อน
I am taking fire. Firing. Making contact here.
เรามาแล้วเรามาแล้ว
How about this way?
โอเคเพื่อนโอ เค
I think I may have been spotted.
Scanning the area.
เอาดาวแล้วนี่หว่าไอ้มีคนเล็งเรามีคนเล็งเรา Passive ขึ้นนะเมื่อกี้ skill ติดตัวไอ้ซ้ายมือผมได้ยินเสียง
Faking them out with a decoy.
นี่ไงนี่ไง
Yeah, opening, making contact here.
เออมาดิ ยังไงไม่โดน เอาไปเม็ดหนึ่ง
Opening fire.
Fire contact.
เออแตก ไปดี
Fight alone, die quick.
ให้มันรู้ซะบ้างว่าใครเป็นใครนะ
Last of that enemy squad has perished.
มาลงกับพี่ไอ้น้องมีแต่แตกมีแต่แตกกับแตกนะลงกับพี่นะไอ้น้องพี่บอกแล้ว
Contact.
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออ
The fight is not even, but we contact.
ยังไง อะไรอะไรอะไรเนี่ยอะไรอะไรอะไรยังไงมาดิมาดิมาดิมา
Reloading.
ดิโอ้โหไม่ตาย
Making contact here.
Watch yourself.
แม็
There's another squad attacking.
กหนึ่ง เออ มานี่มาท่าหน่อยเออขอท่าหน่อย ท่าสวยไหมเนี่ย
Reloading.
นี่กระโดดชกไปดิ
Contact.
Spitfire here.
ฟาร์ม เอ้ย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 ใคร ผมได้ยินเสียงอยู่ซ้ายนะเมื่อกี้นี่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 เสียงทางนี้เอ้ยนี่ไงนี่ไง
Reloading.
Shots fired at me. I am down.
นี่ไงนี่ไงนี่ไงเอามาดิใส่แล้วผมวิ่งใส่ผมวิ่งใส่ผมบอกเลยจริง
Contact.
ผมวิ่งใส่เลยไอ้คนเนี้ ย
Making contact here.
นี่ไงนี่ไงเอ
Yeah, that must have been the last one, because no one's revenging or whatever.
อ มีอีกไหมมีอีกไหม โอ้ย
Got an extended energy mag here.
One sec, healing up.
มาว่ะเกมนี้จริงแชมป์ต้องมาแล้วเนี่ย
I need this.
ชุบเพื่อนกันดีกว่าเออ
Reloading.
This won't hurt. Hold on.
Longbow here.
เกาหลังให้เพื่อนเออฉีดยาฉีดยา
Reloading. It wasn't my time.
ฟาร์มต่อ ได้เวลาเก็บศพนะ
Reloading.
Reloading.
ยิงซะเยอะเลยโคตรมันเลยวะ เขาบอกว่าขึ้น
Scanning the area.
high ground high ground ขึ้นที่สูงได้เปรียบเราขึ้นไปไม่มีเหี้ยอะไรเลยวะ
Let's go this way.
ปืนอะปืนแบบ ตรงนี้น่ามีสงครามวะ พื้นที่แบบ เหมือนมีกลิ่นเลือดอะ พื้นที่โล่งจัดเลยเดี๋ยว นี่เสียงปืน ทางโน้นทางโน้นทางโน้นเพื่อนนั่นไงนั่นไง
Contact.
ผมได้ยินเสียง ทางโน้นทางโน้น
Faking them out with a decoy.
ตามมาตามมาตามมา ตามมาตามมาตามมา
Marking our surroundings.
เราได้ยินเสียงปืนเพื่อน ทางนี้แหละ เอ้ยขวาขวาผมได้ยินเสียงขวาผมได้ยินเสียงเดี๋ยวแป๊บนึง อยู่ไหนเอ้ยนี่ไงนี่ไง มาแล้วใกล้มาแล้วนี่ไง เอ้ยยังไงไม่โดนเออ
Contact.
เออเออ
Not sure. I think someone's targeting me.
เออ โอ้โห เออเอาไป 56 เออแตกไป
I downed an enemy.
ดีครับ
Need to recharge my shields.
มันต้องมีเพื่อนมันต้องมีเพื่อนไอ้เนี้ยมันต้องมีเพื่อนเดี๋ยวผมต้องปั๊มยาก่อนปั๊มยา
Yeah, getting shot at.
Reloading.
ก่อนแป๊บนึงแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะเพื่อนแป๊บนึงนะเพื่อน
Enemy taken out.
Reloading.
อยู่ไหนมันอยู่ไหนโอ้นู่นไงนู่นไงนู่นไง
Shots fired.
นู่นไงนู่นไง
Opening making contact here.
นู่นไงเออมาดิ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 เออเออก็แตกก็แตกก็แตกแล้ว
Reloading.
ก็แตกแล้ว ผมไม่ไหวแล้วว่ะ ผมไม่ไหวแล้วว่ะ ผมไม่ไหวแล้วเพื่อนผมใส่แล้ว มาดิเพื่อน
Phasing.
มาผมเข้าประตูเข้ายาน
Fire. Making contact here.
เอ้ยจุ๊บว่ะมันจุ๊บเดี๋ยว
Let's go this way.
ไง
Opening fire.
จะไปไหน
Contact.
จะไปไหน
Reloading.
นิ่งๆไม่โดนไปไหน ไม่โดน
Firing.
โอ้โหมัน ทุบเต็มไม่โดนขอเน้นๆมันซ้าย
Getting shot at.
Yeah, getting shot at. Down, I'm still breathing.
Contact.
เม็ดสุดท้ายขอเน้นๆจุกดีเหลือเกินเลยเนี่ย
Phoenix Kit here.
ให้ไปชุบเพื่อนก่อนมาอ้าวเดี๋ยว อ้าวคนนี้ล้มนี่หว่า
1 second, we got this.
โอ้โหล้มหมดเลยวะ
Round 2,
ฉีดยา
beginning ring countdown.
I guess I owe you dinner now, huh? Reloading.
Placing a portal.
ไปแล้ว กวนติเลยกวนติเลยเนี่ย
Just gotta patch myself up.
ดูนะครับดูอันติ
Extended heavy mag here.
I set the portal.
มาเก็บศพเพื่อน
Respawn beacon here.
นี่แล้วก็เข้าประตูมิติจากที่เดิม เป็นไง ผิวจัดตัวเนี้ย
Going to phase.
มาแล้วทางโน้นไม่ถึง ถึงปะ ไม่ถึงละ ชุบเพื่อนก่อนนะครับเพื่อนตาย
Shots fired and they're hitting me.
มา จงยานลำเลียงจง
Healing up.
มาส่งเพื่อนของข้าเดี๋ยวนี้
Eyes are open though.
ฉีดยาฉีดวัคซีน
Using the decoy escape.
ใครยังไม่ฉีดไปฉีดนะน้ำเปล่าอ่ะ
It was not my time. Sending out my decoy. Yeah, getting shot at.
เฮ้ย
Fire, making contact here.
มันมีคนมาแจมมีคนมาแจม ต้องสั่งสอนว่ะต้องสั่งสอนว่ะมีคนมาแจมว่ะไหนวะ นั่นไง
Firing. Contact.
Opening fire, making contact here.
เอาไปหนึ่งเจ็บเอาไปหนึ่งเจ็บ อยู่ไหนอยู่ไหน
Reloading.
Shots fired and they're...
อยู่ไหนไอ้นี่ไง
I've got to help up here.
They spotted me.
เอาไหมมีตัวนึงมีตัวนึงไปไหนแล้วมีตัวนึง เอาไป
Contact.
Opening fire, making contact here.
แตกไปดี มาแจมกับใครไม่แจมมาแจมกับตี้แชมป์รู้จักตี้แชมป์ปะเนี่ย
Scanning the area.
โถ่เอ้ย ผมว่าเราเข้าวงดีกว่าวะ
Phasing.
Marking our sound.
Ring countdown.
ปึ๊บ เอ้าเฮ้ยเดี๋ยวผมได้ยินเสียงปืนเพื่อนมีเสียงปืน
Peacekeeper here.
ไปปะ
Medkit here.
ไปปะ
Setting a portal.
ผมคนตีไปก่อนไปดูให้ครับไปดูให้ไปดูให้ เดี๋ยวไปดูให้ไปดูให้เดี๋ยวถ้ามันเยอะเดี๋ยวกลับมา
Reloading.
ไปดูให้ไปดูให้ไปดูให้
Sending out my decoy.
ทางนี้แหละเสียงปืนทางนี้แหละต้องมีต้องมี มันต้องมีมันอยู่ไหน นั่นไง ไอ้เจอเจอเจอ
Healing my wounds.
เจอแล้วเจอแล้ว ทางนี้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 เพื่อนทางนี้
Contact.
Decoy escape deployed.
เขาบวกกันมาเขาบวกกันเขาน่าจะบวกกันสองตี
Contact.
เราต้องแจมเฮ้ยผมนี่เสียงนี่ไงเนี่ย เป็นลูกปืนเป็นปืนลูกสองเฮ้ยลูกสอง
Firing. Contact. Someone's got a shot on me.
Fire. Making contact here.
แตกไป มีอีกมีอีกมีอีก
Reloading.
เพื่อนเขาอ่ะเพื่อนเขาอ่ะ
Reloading.
Scanning the area.
ผมได้ยินเสียงปืนเยอะเมื่อกี้ต้องมีอีกต้องมีอีกผมบอกเลยต้องมีอีก ต้องมีเอ๊ะนั่นไง นั่นไงหลังกล่องหลังกล่องหลังกล่องเพื่อนหลังกล่อง
How about this way?
Contact.
หลังกล่อง
Opening fire. Making contact here.
หลังกล่องหลังกล่องเออนี่ไง
Opening contact.
มามามายืนวัดเลย
Shot at. Reloading.
โหเกาะแตกเลยว่ะ
Reloading.
จุกไปหนึ่งทีมายังไงยังไง ยังไงเอ
Fire.
อยังไง เรายังไงเรา
I downed an enemy.
ฟินิชเอาเกาะกัน
Reloading.
เออ
Marking our surroundings.
มา
Giving my shields a recharge.
ต่อยเข้าหน้าทีนึง เกาะเต็ม
Faking them out with contact.
ชื่นใจชื่น ใจ
Catch another squad's attacking.
เอ้ยเอ้ยเอ้ยยิงยิงมันยิง
Focus.
Fire.
ไอเด็ก นี่มันยิงไอเด็กนี่มันยิง
Making contact here. Reloading.
บังอาจยิงใคร เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยว
How about this way?
มึงยิงใครเพื่อนเมื่อกี้มานี่เลยมานี่เลย
Reloading.
Using the decoy escape.
ต้องสั่งสอนวะต้องมีค่า
Eyes up. Grenade.
Contact.
เสียหายวะโอ้มายิงกันได้ไง
Reloading.
เนี่ยเพื่อน
Sending out my decoy.
ยังไงจะไหนโอ้โล่งๆโล่งๆขอเน้นๆนะขอเน้นๆเลย
Reloading.
ขอเน้นๆเลยตัวเนี้ย
Yeah,
ขอเน้นๆขอ
Down. We made the right
Reloading.
เน้นๆมายิงกันได้ไง
choices.
Reloading.
ขอเน้นๆหน่อย
Reloading.
สะใจมันจัดเลยว่ะเกมเนี้ย โอ้โหแชมป์ เมื่อกี้เข้าบวกกับตี้ไหนวะไม่น่าจะบวกกับตี้นี้ปะเออมันคนไม่ครบอ่ะอ๋อเดี๋ยวได้ปืน เอาใครมันแชร์ location
Scanning the area.
นี่ไงแชร์ location แชร์ location ใช่ไหมเออมาดิมาสิ
Getting shot.
มาสิ
Contact.
มาสิ
Reloading.
Sending out my decoy.
เจ็บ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 บอกเลยเจ็บเจ็บ เออเอา ระเบิดกินกัน
Throwing thermite grenade.
Shots fired and they're hit. Opening fire. Making contact here.
นั่นนั่นนั่น นั่น อ้อมก่อนอ้อมก่อนผมอ้อมผมอ้อม เผื่อมีคนเผื่อมีคนเดี๋ยวแป๊บนึงปั๊ม
Recharging my shields.
Grenade.
ยาก่อนปั๊มยาก่อน
Recharging shields.
มาแล้วเตรียมพร้อมใจสู้ตัวก็สู้
Stock here.
ไหนมีอีกไหม มีอีกไหมมีอีกไหม หมดแล้วเหรอ
Peacekeeper here.
โถ่เอ้ย
Variable zoom optics here.
นึกว่าจะเยอะ
Fake marking our surroundings.
อุตส่าห์แชร์ location ลูกซองวะเพื่อนติ๊กลูกซองวะ ผมไม่เอาดีกว่าวะ คือคุณผู้ชมครับจังหวะนี้คือ ผมวิ่งหาคนอยู่ไม่เจอเลยน่าผมว่าน่าจะเหลืออีกสักตี้หนึ่งอะ จริงไม่ตี้หนึ่งก็เหลืออีกไม่กี่คนนั่นแหละ
Sending out my decoy.
ตี้หนึ่งอะตี้หนึ่งแน่ๆที่ผมมา
Decoy escape deployed.
คือตอนเนี้ยผมวิ่งหาแล้ว คือข้างนอกอะมันเป็นหินหมดเว้ย เออเป็นทางเส้นทางที่เรามา แล้วทีนี้มันไม่มีคนไง
Marking our surroundings.
มันก็เหลือแต่ที่เมืองเนี้ย แต่ตอนเนี้ยไม่เจอคนเลยวะ
Shield battery here.
อยากรู้ว่าเขาไปหลบไปซ่อนที่ไหนเฮ้ยนี่ไงนั่นไงเจอแล้วมานี่เอ อเออ
They spotted me. Firing contact.
อืม เจอแล้วเพื่อน วัดเลย
Reloading.
วัดเลย
Getting shooter nearby. Opening fire.
ไปสักทีเถอะไปสักทีเถอะยังไงยัง
Reloading.
ไง
They spotted me. I'm taking shots.
ยังไง
Oh, that must have been the last. Making contact here.
วู้ฮู้กว่าจะตายกว่าจะเจอหาตั้งนานในชิบหายโถ่เอ้ย ก็แชมป์อะครับน้อนๆผมบอกแล้วเกมเนี้ย มา เกมเนี้ยแบบ ตั้งแต่โดดแล้วอะ มันต้องแชมป์แล้วยิงโหดขนาดนี้โอ้โหได้ส่งคิวเองเหรอวะ เป็นไงกันบ้างครับผม สำหรับคลิปนี้ สนุกปะ ถ้าสนุกอย่าลืมกดไลค์นะครับกด ติดตามนะครับ แล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ